เนี่ยนะ นับรวมแล้วยังไม่ถึง100เลยแต่เลี้ยงเลยวันนี้เลี้ยงเอง ตลาดแตกสวัสดีค่ะ วันนี้วิกาพาเพื่อนๆมาแตกแตนกันเลยนะที่ตลาดแอดมหาดไทยโอ้โหของเขาแบบร้านรวงเขาเยอะมาก แต่วันนี้คัดแต่ร้านเด็ดๆมาให้เลยค่ะ จะมีร้านไหนกันบ้าง ตามวิกาเข้ามาเลย วันนี้เราจะมาโดนต้ม <laughs> โดนแน่ๆ เพราะว่าร้านนี้ค่ะถือเป็นไฮไลท์เลยนะ เป็นร้านเด็ดเลยของตลาดแอดมหาดไทยที่นี่เลย เพราะว่าเขาเป็นร้านข้าวต้ม 1 บาทกับข้าว 20 บาทเท่านั้นค่ะ เขาทำแบบจานต่อจานเลย100สั่งกลับได้ 4 อย่างแต่เลี้ยงเลยวันนี้เลี้ยงเอง ตอนนี้เราอยู่กับพี่ภูมิแล้วค่ะ เจ้าของร้านนะ หน้าตารูปหล่อมากเลยพี่ภูมิ เดี๋ยวเปิดแมสให้แฟนเพจดูนิดนึง
ครับ
<laughs> เฮ้ยพี่ภูมิเป็นคนที่หล่อหลบในมากเลย พี่ภูมิค่ะ เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำร้านข้าวต้ม
ครับ ก็ตอนแรกอยากเปิดร้านอาหารอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ พอดีขับผ่านแถวนี้ก็เห็นนักศึกษาเยอะดีครับ
ก็เลยเอา
ก็เลยอยากขายของถูกๆให้แบบนักศึกษาเขากินกันเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อวิกากินไม่ได้แล้ว
ได้ทุกคนเลยครับ
พี่รัวกระทะแล้วนะพอบอกว่านักศึกษาพี่ภูมิค่ะเรามันได้กำไรไหมคะเนี่ย
<laughs> ครับ พอได้อยู่ครับผมอาศัยขายเยอะเอาครับ
วันหนึ่งเนี่ยข้าวต้มเราหม้อใหญ่ๆนะหมดกี่หม้อ
สองหม้อครับหม้อเบอร์เนี่ยครับ
หม้อเบอร์นี้2หม้อเลยเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะ
5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครับเปิดทุกวันนะครับ
แล้วเมนูเด็ดของทางร้านพี่ภูมิเลยมีอะไรบ้างคะ
หอยลายผัดพริกเผาครับ
ทำไมพี่ภูมิไม่ยิ้มอะไรหอยลายผัดพริกเผา แล้วอะไร
ผักบุ้งไฟแดงครับ
ค่ะพี่ภูมิ
ขนงปลาเค็มครับ
ขนมปลาเค็มอันนี้คือเด็ดเลยใช่ไหม
ครับผมครับ ใช่
เดี๋ยวให้พี่ภูมิจัดมาให้สัก3เมนูเด็ดนี้เลยเดี๋ยววันนี้ลูกปลาจะเลี้ยงตะกล้องเอง หน้าใหญ่มากเลยนะเจ้าของร้านหน้าตาดีพี่ภูมิ พอถอดแมสออกมาได้เลยอะ มาแล้วโอ้โห นี่บอกเลยมีร้อยก็เหลือนะ โอ้โหร้อนๆไม่กินข้าวต้มแล้วได้ไหมคะ เขาเคลี้ยงตะหลิวมาจากในครัวเลยนะ โอ้โห เด็ดๆทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรคะเนี่ยผักกาดดอง ผัดขนง หมูกรอบ ผัดหอยลายในราคา 20 บาททุกคน ผัด ผักบุ้งไฟแดง <laughs> ทั้งหมดนี้เนี่ยนะ นับรวมแล้วยังไม่ถึง100เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลี้ยงตะกล้องได้นะคะ มาเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู พร้อมแล้วซอยกันเลย อร่อย อร่อยเลย หมูกรอบแบบ โกะโกะโกะแล้วผักคือหวานมาก หอยลายจ้าแม่จ๋า อร่อยมาก จะบอกว่ามันคุ้มเกินราคามากๆ อย่าลืมนะคะ มาที่ร้านพี่ภูมินี้ได้เลย แต่ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวต้มก่อนนะจ๊ะ ปลุกความเป็นกะหรี่ในตัวคุณ <laughs> ไม่ใช่กะหรี่แบบนั้น แต่ว่าร้านนี้ค่ะ เขาขายข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้น โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจน พี่เจนเต็มยศมากเลยอ่ะ
เต็มยศนะแต่ไม่ค่อยเต็มบาท
<laughs> ได้ พี่เจนใส่หมวกอะไรคะเนี่ย
หมวกสมุไรไง
อันนี้ข้าวไข่ข้นนี่คือของสัญชาติไหนคะ
นะถ้าจะเป็นออมเล็ตเนี่ยน่าจะเป็นสัญชาตินอก
ออมเล็ต
ออมเล็ตเนี่ย คืออย่าจะถามเยอะเดี๋ยวตอบไม่ถูก ก็เคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วคราวนี้คือขายแล้วก็ ทำเลไม่ดีก็เลยย้ายมาเปิดที่นี่เปิดนี่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้น
อืม โอ้โห
มาจากที่ผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้ไม่ได้ต้องผ่อนแล้วโดนยึดหมดแล้ว
ตอนนี้ก็คือหายเครียดไม่เครียดแล้ว
หาย ไม่เครียดแล้วจะบ้าแล้ว หลุด คดข้าว ใส่กรวย
ใช่
ทำไมถึงต้องคดใส่กรวยเพราะว่ากรวยเนี่ยมันทำให้ข้าวอูม
บูมเลยเหรอะคะ
ใช่เห็นไหม เนี่ยมันทำให้ข้าวดูโหนกนูนสวยงามน่าสัมผัสเห็นไหม อย่างนี้เลย
น่ากิน
น่ากินใช่ โอเคตั้งกระทะ ใส่เนยลงไป
ใส่เนยด้วย
ใช่ ใส่โชติกาก็ได้ ให้คนจากขวาไปซ้าย3รอบพอ
ทำไมอ่ะ
ฮะเขาจะได้สบาย ตีนะอันนี้คือการตีไข่
ค่ะ
ครับอย่าจะตีแรงเดี๋
ทำไม
ยวจุก
ลูก
ไข่ถ้าเราตีแรงไปฟองมันจะขึ้น
อ๋อ ห้ามแบบว่ามีฟอง
โอเค แล้วก็เทลงไปเลย
โอ้ยน่ากินจังเลย
ใส่ไป จากนั้นเราก็ค่อยๆตลบขึ้นมา โนริสาหร่าย
โนริสาหร่าย
ใช่
ป้าบเข้าไป พี่เดี๋ยวใส่ไม่ได้
เท่าไหร่
โอ้
ขิงดองมา นี่ ใส่เข้าไปกินเยอะๆกะหล่ำปีที่ร้านจะใช้เป็นกะหล่ำปีที่มีอายุ 12 เดือน แต่ถ้าใช้อายุ 13 เดือนจะกลายเป็นกะหล่ำปีกว่าๆ
นี่จะบอกว่าพี่เซนเนี่ยเขาไปออกมาหลายรายการแล้วรายการล่าสุดเลยที่ไปออกมาคือรายการอะไรพี่เซน
Who Eat My Chef ฮะไปล้างห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่ทำอะไรอะไรดี
ก็ไปเป็นเชฟไปออกรายการไปโชว์
เนี่ย นัวนัวจุกเลยจ้ะนี่ ไป ได้ว่ะ ได้เลย หอมเนยหอมแกงกะหรี่แบบขึ้นมาเลยอ่ะแล้วก็นัวมากน้ำของแกงกะหรี่คือแบบ มันไม่เลี่ยนอะค่ะ
กะหรี่ที่ร้านอาจจะไม่แพงแต่จะไปแพงค่ารักษา
ทำไมอ่ะ
ท้องเสียเขาบอกมา
ไม่ได้ โอ๊ย แต่ให้พี่เซนฝากร้านนิดนึงค่ะ
ครับก็ร้านนะครับชื่อร้านเลยกันจังนะครับกะหรี่ไร้เทียมทานอยู่ในตลาดแอดมหาไทยนะครับอร่อยที่สุดในตลาดครับผมเพราะว่าขายอยู่ร้านเดียว Facebook ก็ Facebook เลยกันจังกะหรี่ไร้เทียมทานเป็นภาษาไทยเลยฮะ
ไก่อบโอ่งเมนูนี้มาจากเมืองจีนเลยนะคะ
โอ่งมาจากราชบุรีครับ ครับ
ความแตกต่างของการอบในโอ่งกับการอบธรรมดามันต่างกันยังไงคะ
มันจะหอมกว่าไก่ย่างธรรมดาครับเนื้อจะนุ่มกว่าครับ
โอ้โหไม่ได้ขายเยอะด้วยคือจะต้องรีบมานะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กินของเมนูเขานะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแมลงทอดน้องมิวค่ะโอ้โหเขาทอดแมลงให้สดๆเลยนะจานต่อจานมา โอ้โห นี่เลย พร้อมแล้วไป ไม่เฟมาเลย ไป ดี เลยร้านนี้เด็ดมาก โอ้ยอิ่มมากๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลายๆร้านเนี่ยโอ้โหเด็ดดวงไม่แพ้กันเลยใครที่อยู่แถวๆนี้นะอย่าลืมปักหมุดมาได้ที่นี่เลยตลาดแอดมหาดไทยจะเข้าทางซอยลาดพร้าว122หรือเข้าทางซอยรามคำแหง65ก็ได้นะคะอยู่กลางซอยเลยกับตลาดแอดมหาดไทยแต่เทปหน้าวิกาตลาดแตกจะพาไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องติดตามกันเอาไว้เลยนะกดติดดาวกดกระดิ่งกริ๊งกิ้งกิ้งกันเอาไว้ให้ดีๆแล้วก็แนะนำตรงคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะติดตามรายการตลาดแตกได้ทาง Facebook BACKbone MCOT แล้วก็ Facebook สำนักข่าวไทยนะคะแล้วก็จะเป็นในอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางช่อง YouTube ด้วยก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะคะวันนี้วิกาตลาดแตกลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ย